Ain't nobody stopping.
โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาทำการเปิดเฟรมเรท 90 FPS สำหรับมือถือ Android ที่ไม่รองรับของเกม PUBG MOBILE patch ใหม่ล่าสุด 1.6 ไม่รีกลับ 100% ก่อนที่จะไปทำกันเนาะ ให้ทำการติดตั้งแอป 2 แอปก่อนเลยนะสำคัญมากๆ แอป 2 แอปนี้นะครับก็คือแอปแรกเลย Quick Edit แอปที่ 2 ZA เข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store เลยเนาะแอปแรกนะครับ search เข้าไป Quick Edit เจอแล้วก็ทำการติดตั้งเนาะจากนั้นนะครับแอปที่ 2 เนาะให้ search ZA เจอแล้วจิ้มเข้าไปแบบนี้แล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยหลังจากทำการติดตั้ง 2 แอปนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดไฟล์ config ลิงก์ของไฟล์นะครับผมเอาใส่ให้ที่ใต้รายละเอียดคลิปนี้เนาะไปกดดาวน์โหลดได้เลยวิธีการเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เข้าไปที่ใต้รายละเอียดคลิปนะครับจะเจอแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีลิงก์ของ Google Drive นะครับจิ้มเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็รอสักครู่เนาะเมื่อขึ้นมาตามหน้าจอแบบนี้นะให้มาสังเกตด้านบนนะครับจะมีรูปลูกศรอยู่ตรงกลางเลยจิ้มเข้าไปแบบนี้ ทีนี้มันจะเด้งบอกว่าให้เลือกบัญชีนะครับไม่เป็นไรเนาะให้กดตกลง กดตกลงสักครู่นะครับมันจะฟ้องด้วยว่าเปิดด้วยแอปอะไรนะครับให้เปิดด้วยแอปสีเขียว ZA นั่นเองเนาะแบบนี้เลยทีนี้นะครับเมื่อขึ้นแบบนี้มาเนาะให้กดค้าง แล้วก็กด Copy แล้วก็เอามาไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะถามว่าทำไมเอามาไว้ในนี้เพราะมันง่ายต่อการจัดการกดวางเลยนะครับอยู่ด้านล่างขวามือนะปุ่มเขียวๆจึ้งเข้าไปแบบนี้นะครับได้ตัวไฟล์มาไว้ที่มือถือแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ออกนะครับออกเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จสิ้นนะครับอันนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะลงแอปดาวน์โหลดไฟล์ทีนี้พิเศษสำหรับ Android 11 นะครับคุณจำเป็นที่จะต้องไปอนุญาตแอปตัวจัดการไฟล์สีเขียวแอปนี้ก่อนวิธีการนะครับผมมีลิงก์นะครับเป็นทำเป็นคลิปแนะนำให้หรือว่าคลิปสอนแหละอยู่ที่ใต้รายละเอียดคลิปนี้เช่นกันแนะนำไปดูกันก่อนนะครับผมสำหรับ Android 11 เนาะ Android อันอื่นที่ต่ำกว่า Android 11 ลงมาทำต่อไปนี้ได้เลยแล้วก็ Android 11 คุณไปอนุญาตสิทธิ์ตามคลิปที่ผมลงลิงก์ให้แล้วก็มาทำต่อตามนี้ได้เช่นกันโอเคเริ่มนะครับสเต็ปแรกแล้วนะทุกคนอันนี้คือขั้นตอนแรกของการเปิด 90 FPS นะครับผมโอเคนะให้เข้าที่แอป ZA จิ้มเข้ามาแบบนี้เลย1ทีมาที่ Android Data แล้วก็หาในส่วนของ comtencent.ig เจอแล้วคลิกเข้าไปมาที่ File UE4 Game Shadow Shadow Save แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ PAKS นะครับผม เจอแล้วจิ้มเข้าไปเมื่ออยู่ในโฟลเดอร์ PAKS เนาะให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยจะเจอในส่วนของไฟล์ RES ที่ลงท้ายด้วย 533 อยู่ล่างสุดเลยนะเมื่อเจอแล้วคลิกค้างแบบนี้นะแล้วก็ทำการกด rename แล้วก็จิ้มเข้าไป1ทีแบบนี้กดค้าง ปาดมันให้มันคลุมนะครับ คลุมตั้งแต่อักษรตัวแรกคือ R แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ K เมื่อคลุมเสร็จกดคัดลอก แล้วก็กด cancel จากนั้นจิ้มค้างที่ไฟล์เดิม 533 กด delete แล้วก็ yes เมื่อทำการลบเรียบร้อยแล้วเนาะ มากดบวกตรงปุ่มเขียวล่างสุด แล้วก็มาที่อันแรกนะครับ เป็นรูปโฟลเดอร์ กดเข้าไป1ที แล้วจากนั้นคลุมทับกดค้างปาดไป แล้วก็วาง หรือจะกด delete ทิ้งก็ได้ แล้วก็กดค้างกดวาง เราก็จะได้ชื่อที่เราลบไฟล์ไปเมื่อกี้ก็คือ 533 จากนั้นกดโอเค แล้วก็เลื่อนขึ้นมาด้านบน มันมีโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งลบไฟล์มันไปเนี่ยมาหรือไม่นะครับผมเป็น 533 ถ้ามีตามหน้าจอนี้คือถูกต้องเรียบร้อย อันนี้คือสเต็ปแรกนะครับทุกคนหรือว่าขั้นตอนแรกคุณต้องทำตามนี้นะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมากดที่ PAKS ด้านบน 1 ที ที่ดาวน์โหลดแล้วก็ Anti Reset 90 FPS นะครับ คลิกเข้าไป 1 ที ต่อไปเป็นสเต็ปที่ 2 นะครับ หรือว่าขั้นตอนที่ 2 เดี๋ยวเราจะก๊อปเอาไฟล์แรกก็คือไฟล์ 1 test 90 fps .ini ตัวเนี้ยเข้าไป set default เครื่องหรือว่าหลอกเครื่องก่อนให้มันเซต 90 fps ต่อไปสเต็ปที่ 2 นะครับทุกคนจิ้มเข้าไปที่ไฟล์แรกขออภัยนะครับ ตอนนี้คือพูดมาเยอะแล้วแบบมันเจ็บคอมากต้องขออภัยนะ ถ้ามีเอาหงอาแฮมแล้วเสียงแหบเสียงแห้งนะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอ่ะต่อไปสเต็ปที่ 2 นะครับ ไปกันไวๆจิ้มที่ไฟล์แรก จึงเข้าไปแบบนี้กด Open แล้วก็เปิดด้วย Quick Edit นะครับก็จะเจอข้อมูลแบบลายตาขึ้นมาเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนจิ้มค้างบรรทัดแรกแบบนี้กดเลือก ปาดทางด้านซ้ายตรงปุ่มสีเขียวๆจากนั้นนะครับพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะ จิ้มลูกศรลงนะครับตัวคีย์บอร์ดมันบังเนาะมากดที่ตัวปุ่มสีเขียวขวามือ คลิกลากลงมาแบบนี้เลยนะ ดึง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 แบบนี้นะ ตึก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 จนบรรทัดที่ 45 แล้วก็คุมให้มันจนถึงอักษร 449 สำรวจนิดนึงนะว่าบรรทัดแรกเนาะ user custom เนี่ยคุมทับทุกอักษรจนบรรทัดที่ 45 449 คุมทับเรียบร้อยแล้ว เมื่อมั่นใจแบบนี้ตามหน้าจอนี้แล้วนะ ให้มาดูเมนูด้านบนนะครับทุกคนจะมีอันแรกเลยสี่เหลี่ยมๆจุดไข่ปลากรรไกรแล้วก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน 2 อัน อันนี้คือ Copy นะ เราจะใช้ปุ่มนี้โดยการกดดึงที่ตึงเข้าไปนะเมื่อกดแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่สนใจนะครับ ย่อหน้าลงกลับมาที่แอปตัวจัดการไฟล์อีกเช่นเคย มาจิ้มด้านบนตรง Anti Reset 1 ที Device Memory Android Data แล้วก็หา comtencent.ig เจอแล้วคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ไฟล์ UE4 Game Shadow Shadow Save แล้วก็มาที่อันแรกเลย config นะครับ folder config จิ้มเข้าไป Android เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ นับจากไฟล์ล่างสุดนะ user setting เรามาจิ้มที่ user custom.ini มันจะอยู่ไฟล์ที่ 2 จากล่างสุดนะ จิ้มเข้าไป 1 ที กด open แล้วก็เปิดด้วย quick edit อ่ะเจอข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ไม่สนใจจิ้มที่บรรทัดแรกเฮ้ย เอาอีกแล้ว เริ่มเจ็บคอใช้พลังงานเสียงเยอะนะครับผมต้องขออภัยด้วย กดเลือก อ่ะปาดทางด้านซ้าย แล้วก็กดคีย์บอร์ดลง มาจิ้มตรงปุ่มด้านขวาลากลงนะครับ ปึ้ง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 จนถึงบรรทัดที่ 37อ่ะคุมทับเรียบร้อยแล้วนะ 449 เนาะสำรวจนิดนึง บรรทัดแรก user costume ถูกต้อง แล้วก็บรรทัดที่ 37 449 ถูกตุ้มอ่ะโอเคเนาะให้มาดูเมนูด้านบนอีกครั้งนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมจุดไข่ปลาแล้วก็รูปกรรไกรสี่เหลี่ยมซ้อนกัน 2 อัน เราจะใช้อันที่ 4 นะครับ ก็คือรูป clipboard นะ จิ้มเข้าไปเลยวางเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่ะสำรวจนิดนึงเนาะบรรทัดแรก user costume ถูกต้องนะ แล้วก็44บรรทัดที่ 45 เป็น 449 ถูกต้อง บรรทัดที่ 45 มีข้อมูล แล้วก็บรรทัดที่ 46 นะครับ เว้นวรรค1ช่อง 47 เป็น backup ตามหน้าจอนี้ขั้นตอนที่ 2 คือถูกต้องนะครับผมอ่ะอันนี้คือขั้นตอนที่ 2 คุณต้องทำตามนี้นะครับ ถึงจะถูกต้องเนาะ จากนั้นให้มาดูอันล่างสุดขวามืออันล่างสุดเลยนะของหน้าจอ มันจะมีรูปโฟลเดอร์ รูปย้อนกลับ รูปแว่นขยาย แล้วก็รูปแผ่นดิสให้กดการเซฟนะครับ จะอยู่ล่างสุดรูปแผ่นดิสกดเลย ตึงเข้าไป อ่ะแล้วก็กดเสร็จสิ้น อันนี้คือขั้นตอนที่ 2 ที่ลงไฟล์ set default ให้มันเซต 90 fps ของเครื่องนะครับอ่ะอันนี้คือขั้นตอนที่ 2 แต่ยังไม่เสร็จสิ้นของขั้นตอนที่ 2 นะ เมื่อเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วกดออก อ่ะแล้วก็เคลียร์แอป แล้วก็เข้าเกมนะครับ โอเคเนาะผมว่าเข้าเกมมาแล้วหลังจากที่ทำขั้นตอนที่ 2 นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่ในส่วนของการตั้งค่า อ่ะแล้วก็กราฟิกโหลด ก็จะเห็นนะครับว่ามันมี 90 fps เรียบร้อยแล้วนะ แต่นะครับขั้นตอนที่ 2 นี้สำคัญมากๆ ให้ทุกคนนะครับมากดตรงกราฟิกเป็นดี แล้วก็ปรับเปลี่ยนตรง frame rate เป็น 90 fps ตรงต่อสู้นะ แล้วก็กดตกลงแบบนี้เลยล็อบบี้เช่นกันนะครับ ปรับกราฟิกเป็นดี แล้วก็ในส่วนของ frame rate เป็น 90 fps กดตกลง แบบนี้เลยนะ เพราะอะไร เพราะเราจะทำให้เครื่องเนี่ยมัน set default ตัวที่กราฟิกดีกับ frame rate 90 fps ไว้ หรือว่าหลอกเครื่องไว้นั่นเอง เพื่อที่เราจะไปลงไฟล์ที่ 2 นะครับ โอเคนะ ถ้าไม่ทำตามแบบนี้คุณจะทำไม่ติดนะ ต้องทำตามขั้นตอนนี้ให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับโอเค ขั้นตอนที่ 2 ลงไฟล์เสร็จเข้าเกมมา แล้วก็มาปรับกราฟิกดี ตั้งค่า frame rate เป็น 90 fps 90 fps นะครับทุกคน เมื่อทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้กดตกลงแล้วออกจากเกมเลย โอเคเนาะผมก็ออกจากเกมมาแล้วหลังจากที่ทำขั้นตอนที่2นะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่3เนาะให้เราเนี่ยมาจิ้มที่แอปตัวจัดการไฟล์แอปสีเขียวแอปนี้เลยจิ้มเข้าไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาที่ในส่วนของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะที่เราเก็บไฟล์ไว้นั่นเอง ให้จิ้มเข้าไปแบบนี้1ที ต่อไปเนี่ยเป็นสเต็ปที่3นะครับสำคัญเช่นกันนะครับผมสำคัญนะไม่ต้องออกเสียงผิดนะออกเสียงผิดจะเป็นอย่างอื่นเลยนะสำคัญเช่นกันให้ดูให้ละเอียดนะครับอ่ะให้มาจิ้มที่ไฟล์ที่2นะครับ2 90 fps config.ini จิ้มเข้าไปแบบนี้1ทีแล้วก็ open แล้วก็จิ้มด้วยเปิดด้วย quick edit แล้วก็จะเจอข้อมูลอีกแบบหลายตาเช่นเคยนะไม่สนใจนะครับให้มาจิ้มตรงบรรทัดแรกกดเลือกปาดไปทางด้านซ้าย1ทีกดตัวคีย์บอร์ดลงนะมากดตรงปุ่มสีเขียวด้านขวาคุมแบบนี้นะบึ้ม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 เข้าไป ฮะโอเคมาจนถึงตัวบรรทัดที่51 44b ตรวจสอบนิดนึงเนาะก่อน Copy นะครับว่าบรรทัดแรกเนาะคุมเรียบร้อย บรรทัดที่51คุมเรียบร้อยแบบนี้คือถูกต้องไปเมนูด้านบนอีกเช่นเคยนะครับอันที่3ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2อันเนาะข้างๆกันไกลนั่นเองกด Copy จากนั้นนะครับ ให้มาพักหน้าจอลงเข้าแอปตัวจัดการไฟล์อีกนะครับแล้วก็ทำการกดด้านบน1ที Device Memory Android Data แล้วก็มาที่ comtencent.ig File UE4 Game Shadow Shadow Save แล้วก็มาที่โฟลเดอร์แรก Config เนาะแล้วก็ Android เลื่อนลงมาล่างสุดไฟล์จะเป็นอันที่2นับจากล่างสุดมานะชื่อว่า user costume.ini จิ้มเข้าไป1ทีกด Open แล้วก็เปิดด้วย Quick Edit เจอข้อมูลลายตาอีกเช่นเคยนะครับไม่เป็นไรกดจิ้มค้างที่บรรทัดแรกกดเลือก ปาดไปทางด้านซ้าย1ที แล้วก็มาจิ้มที่ตัวเขียวๆด้านขวาลากลงแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาบรรทัดที่37นะครับทุกคน แล้วก็คุมมาถึง449ตรวจสอบก่อนที่จะวางเนาะว่าบรรทัดแรกคุมถูกต้องบรรทัดที่37ถูกต้อง โอเคแบบนี้คือถูกต้องคุมครบเนาะให้มาดูเมนูด้านบนอีกเช่นเคยต่อไปนี้จะเป็นอันที่4นะครับรูปคลิปบอร์ดคือการวางทดแทนนั่นเองกดเลยตึง แล้วก็สำรวจก่อนนะว่าทำการวางถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะบรรทัดแรก กับบรรทัดที่51 44B ถูกต้องถูกต้องคือมีข้อมูลตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดที่51บรรทัดที่52มีเว้นวรรค1อันนะครับแล้วก็บรรทัดที่53เป็น backup อันนี้คือถูกต้อง 100% นี้จากนั้นนะครับให้ทำการกด save เมนูจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะมันจะมีโฟลเดอร์ย้อนไปทางด้านซ้ายกับแว่นขยายรูปเซฟนะครับก็คือแผ่นดิสรูปเซฟนั่นเองจะอยู่ข้างๆแว่นขยายกับกากบาทล่างสุดเลยนะกด save แล้วก็กดเสร็จสิ้น อันนี้คือถูกต้องเรียบร้อยขั้นตอนที่ 3 นะครับ คุณมาถึงขั้นตอนนี้แสดงว่าคุณพยายามมากนะครับ ที่จะเปิด 90 FPS นะครับผม โอเค อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ ออก เคลียร์แอปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูว่ามันเปิด 90 FPS ได้จริงไหม แล้วมันรีกลับหรือเปล่า ถ้ารีกลับเนี่ยนะครับ เอารองเท้ามาเฟี้ยงที่หลังคาบ้านได้เลยนะครับทุกคน เออ หาบ้านให้เจอนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูเกมกัน let's go โอเคเนาะ หลังจากที่ผมทำขั้นตอนที่ 3 เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ ผมเข้ามาในเกม และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่าแล้วก็กราฟิกว่ามันเปิด 90 FPS แล้วเดี๋ยวจะออกจากเกมให้ดูว่ามันจะรีกลับไหมอ่ะ ถ้าเปิดไม่ได้หรือมีการรีกลับนะครับ ตามที่บอกเลยรองเท้ามาหลังคาบ้านได้เลยนะครับผม อ่ะ ต่อไปนี้เป็นนาทีแห่งความระทึกนะ ดนตรีมา ไม่มีดนตรีนะจ๊ะ อ่ะ กราฟิก เรียบร้อยนะครับผม จะเห็นว่าอะไรเอ่ย จะเห็นว่า 90 FPS มาแล้ว นี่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  90 FPS มาเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ทีนี้นะครับผม ในส่วนของข้อควรระวังหลังจากที่ทุกคนทำแบบนี้ได้แล้วนะ จะเห็นว่ามันไม่มีต่อสู้กับล็อบบี้เนาะ เพราะถูกตัดออกไป ทีนี้เป็นข้อควรระวัง ห้ามคุณกดตกลงเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้นะ คุณปรับคุณภาพกราฟิกได้แค่ดี frame rate อยู่แบบ 90 แบบนี้ห้ามไปยุ่งเกี่ยวอะไร ตรงนี้นะครับต่างๆเลยรูปแบบตรงเนี้ยที่อยู่ด้านล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหน้าจอปรับความละเอียดนะครับ ความสว่างอะไรใด ๆ ตรงเนี้ยนะครับ ห้ามไปแตะต้องมันเลย ให้มันอยู่ default แบบนี้เลยนะ คือคุณภาพกราฟิกดีกับ frame rate 90 fps ห้ามเปลี่ยนแล้วกดตกลง ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วกดตกลง คุณจะมีการรีกลับ อันนี้คือข้อห้ามที่สำคัญ แล้วก็สามารถเล่น 90 fps แบบนี้ฟินๆ ได้เลยนะครับผม smooth ลื่นไหลมาก โอเคเนาะ ต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่ให้ดูนะ อ่ะ ว่าแบบไม่ได้ล้อหลอกนะ อ่ะ เคลียร์ แล้วเดี๋ยวผมเข้าเกมเลย โอเค ผมก็เข้าเกมมาอีกรอบหลังจากลงไฟล์เสร็จแล้วก็ออกจากเกมนะครับ ดูว่ามันจะรีกลับไหมนะ อันนี้คือเข้าแล้วก็ออกให้ดูเลยนะครับผม ถ้ารีกลับเนี่ยหัวลั่นแน่นอนนะครับ ผู้ชมทางบ้านบอกลั่นแน่ๆ อ่ะ เข้าไปนะครับ นาทีแห่งความตื่นเต้นนะครับ กราฟิก ไม่รีกลับ 100%เล่นลื่นๆ ฟินๆ กันไปเลยนะครับผมสำหรับเปิด 90 fps ไม่รีกลับ 100% อันนี้คือทำให้ดูลงให้ดูนะครับ แล้วก็ออกจากเกมให้ดูด้วย แล้วก็เข้ามาใหม่ไม่รีกลับแน่นอนสำหรับใครที่พยายามทำนะครับ เพราะว่าขั้นตอนมันยากก็ ขอให้ทุกคนทำได้แล้วกัน ส่วนใครทำได้ไม่ได้ติดปัญหาอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเป็นในส่วนของการที่ยกเลิกการใช้งานเวลาเราแบบไม่ชอบใจแล้วไง โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาทำการลบไฟล์กรณีที่เราเนี่ยไม่ต้องการใช้งานกัน ให้มาเข้าที่แอปตัวจัดการไฟล์แอป ZA เนาะสีเขียวกดเข้าไปแบบนี้แล้วก็มาที่ Android Data นะครับแล้วก็หาในส่วนของ com.tencent.ig เจอแล้วคลิกเข้ามาแล้วก็มาที่ไฟล์ UE4 Game Shadow Shadow Save แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ PAKS นะ ไอที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้เนี่ยทำการกดลบได้เลย กดค้าง กด delete กด yes แล้วก็ออกจากแอปตัวจัดการไฟล์ แล้วก็เข้าเกมไป setup ให้มันหายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกัน โอเค ผมเข้าเกมมาแล้วเนาะหลังจากที่ทำการลบโฟลเดอร์ใน PAKS เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ในส่วนของการตั้งค่า แล้วก็กราฟิก อาจจะเห็นว่านะครับ มันก็ยังไม่หายไปนะครับ คือดื้อด้านทนทานมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ให้มาทำการปรับเปลี่ยนตรงกราฟิกแบบนี้นะให้ตัว frame rate เนี่ยมันหายไปคือ 90 fps มันหายไปแบบนี้นะ แล้วกดตกลง แบบนี้คือเสร็จสิ้นแล้ว เราออกจากเกม แล้วเดี๋ยวเราเข้าใหม่มาดูนะครับว่ามันจะกลับไปเป็นแบบเดิมไหม โอเค ผมเข้าเกมมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราไปปรับตัวกราฟิกเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าตัวกราฟิกเราเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมไหมเรียบร้อยนะครับ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นี่เลยมีต่อสู้กับล็อบบี้แล้วหายแท้แน่นอน ก็จะแนะนำทั้งวิธีการลงเนาะแล้วก็ในส่วนของวิธีการยกเลิกการใช้งานด้วย ก็หวังว่าน่าจะเปิด 90 FPS ได้สำหรับมือถือที่ไม่รองรับหลาย ๆ ท่านแล้วกันเนาะโอเค สุดท้ายท้ายสุดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ใช้คำไม่เหมาะสมไม่สุภาพยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวีดัตครับผม บ๊ายบาย